นี่คือแปลงนานะครับของเรียนสมเด็จพระญาณสังวรในพระสังฆราชูปถัมภ์นะครับ ซึ่งกิจกรรมของเราก็จะมีทุกปีแล้วครับ พอถึงวันที่ สิบสอง สิงหาคมนะครับก็เป็นกิจกรรมการดำนานะครับของ นักเรียนโรงเรียนสมเด็จพระญาณสังวรนะครับดำวันแม่เกี่ยววันพ่อนะครับนี่คือลักษณะ กิจกรรมของพวกเรานะครับนี่คือแปลงนาที่ทาง คุณครูทางนักเรียนนะครับได้ดำเนินการไว้นะครับ ส่วนนี้คือ ต้นกล้านะครับต้นกล้า แปลงกล้าที่จะใช้ในการดำนานะครับ ถอนไว้นะครับ พื้นที่จะดำนาในวันนี้ก็ประมาณสักสี่ไร่นี่แหละครับใช้มัธยมปลายนะครับในการ ลงพื้นที่ดำนานะครับ นาของเราจะเป็นนาปลอดสารเคมีนะครับ เราใช้ ปุ๋ยอินทรีย์นะครับจากดูจากดินจะเห็นว่า ดินของเราเนี่ยเป็นดินที่ อุดมสมบูรณ์นะครับเป็นดิน สีดำๆนะครับสีดำๆเป็นดินที่ ถือว่าเราปรุงมาหลายสิบปีแล้วครับ ฉะนั้นในเรื่องของการใส่ปุ๋ยเคมีก็ถือว่า เราไม่ได้แตะต้องเลยนะครับในส่วนนี้ก็จะเป็นปุ๋ยจากธรรมชาติ นะครับ ประมาณสี่ไร่ครับสี่ไร่
ดำนาครับ ตอนนี้ไปดำนาครับ เราเตรียมไว้ครับ
ก่อนอื่นต้อง เอาก้าเนาะก้าใครถอนนี่แต้ม
อันนี้เป็นกล้าที่ ปหกมาถอนเตรียมไว้เมื่อเช้านี้ครับ
อ่า ต่อ
ต้นทอดต้นสโหน
กำลังติดตามวิถีชีวิตแต้มครับ ตอนนี้กำลังเอาก้านะครับจานแต้มเรา ทำเป็นอยู่บ้านทำเป็นไหมล่ะครับหรือทำเป็นเฉพาะอยู่โรงเรียน
บ้านก็ทำครับ
อยู่บ้านทำเป็นประจำเนาะ
แต่รอน้ำอยู่ครับไม่ได้ทำ
รอน้ำครับช่วงนี้ เออ
ครับ
กระจายก้าไปเลยนะครับ จานแต้มครับ ไปแล้วครับเห็นแต่ก้นไวๆแล้วครับ ที่เพื่อนเขาดำนาครับ ดูคนนี้ครับกำลังสนุกสนานกับการดำนาเลยครับ ดูคลิปอะไรครับไม่รู้ นะ อันนี้ ต้องไปติดตามครับ YouTube ของพี่คนนี้ครับ หลายยอดสับเลยครับ
บิว Channel ครับบิว Channel
Bill Channel ครับ
collab กันมานี่
เกี่ยวกับทำ
collab
YouTube เบอร์เกี่ยวกับการกินครับตรงนี้ ดูการสาธิตการดำนาของแต้ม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 ครับ
ทำมือตะกรุ่มตะกรุ่ม
เด็กรุ่นใหม่ก็ไม่ค่อยได้ดำแล้วครับ เพราะว่าส่วนใหญ่ก็จะใช้การหว่านเอา อันนี้ก็ถือว่าเป็นการฝึกการดำนาครับแบบโบราณครับ ไปแล้วครับ เบลครับเบล Channel ล่ะ หลังจากที่พักผ่อนแล้วก็ ลงสาธิตการดำนาแล้วครับให้เพื่อนๆดูแล้วครับ
โอ้ซูโม่สลัมโบ้ครับผม
ไม่ได้โฟกัสที่ขานะครับโฟกัสที่ต้นกล้านะครับ
ว่าดำกับว่าแล้วได้ผิด
โอเคครับ กิจกรรมดำวันแม่เกี่ยววันพ่อนะครับ อ่ากำลัง ลงไปที่พื้นที่นานะครับ โดยท่านผู้มีการนะครับนำหน้าไว้แล้ว ครับ
มัดใหญ่มากเลย
ติดตามได้ที่ช่องครูเดช SD นะครับ